ผมกำลังคิดว่าเอ๊ะไอการใช้สตรีมมิ่งแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผม เปิดปิดเกมได้ไหมนะ เดี๋ยวผมขอขออนุญาตลองหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนตัว skin กันนะครับ จาก skin ของ เอ่อที่เขามีให้นะครับ เป็นถอยหลังไปเพิ่ม skin ของวัน คริสต์มาสกับวันฮาโลวีนนะครับ โดยวิธีการก็คือว่าจริงๆเราถอยกลับไปที่ ตั้งปฏิทินเราใหม่นะครับ ให้ถอยกลับไปที่เวลาของ เอ่อ ตัวเกมนี้นะครับ ให้ถอยกลับวันกลับไป เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าทำได้ไหมนะครับ ปัจจุบันผมยังไม่ได้มี skin นะ อันนี้ผมผมลองเข้าดูก่อนนะครับ นี่ผมลองตั้ง อะไรนะ ตั้งเกมดูใหม่นะฮะ นี่ customize นะครับ แล้วก็หมวกปัจจุบันก็เป็นหมวกปกติเหมือนที่เรามีกันอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะถอยกลับไปดูว่าเราสามารถทำได้ไหมทำได้จริงไหมนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอยกลับไป แอป setting ก่อนนะครับ เราถอยกลับไปตั้ง วันเวลาใหม่ใน Android นะครับ ก็เข้าไปที่ General Management นะครับ แล้วก็ปรับวันที่นะครับ ปิด auto ออกนะครับ แล้วก็เซตวันนะครับ เราก็กลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่ วันคริสต์มาสที่ผ่านมานะครับ ที่เครื่องก็จะเป็นอันนี้แหละนะครับ เราก็ ถอดเก็บ Among Us ออกนะครับ แล้วก็กดใหม่อีกทีหนึ่ง เอ่อ Among Us Among Us อ่า มาแล้ว Among Us เฮ้ย นี่ผมยังไลฟ์อยู่หรือเปล่าเนี่ย ผมกำลังงงอยู่ ต้อง go live ใหม่เหรอ อ๋อ บอกว่าผมไลฟ์อยู่แล้วนะ แล้วก็เข้าไปที่ Among Us แล้วกันนะฮะ ว่าได้ไหม ไปดูกันนะครับ ดูในนี้ด้วยดีกว่า มือถือด้วย เครื่องโหลดนานมากเลย ไม่รู้เป็นอะไร ไปลองดูกันนะครับ ว่ามันได้จริงไหมนะครับ ถ้ามันได้ผมควรจะมี หมวกเรนเดียร์ หมวกกวางเรนเดียร์ หมวกซานตาคลอสนะ รอเครื่องแป๊บหนึ่งนะฮะ เราเข้าไปที่ local นะครับ create game แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้ตัวนี้ของผมนี่มันจะได้ไหม ก่อนนะครับ เราถอยกลับไปตั้ง แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้ตัว
ชอบสีส้มมากกว่านะหมวกไม่มา
จะได้ไหม ก่อนนะครับ
ไม่เห็นมีเลย
เราถอยกลับไปตั้ง
แปลกมากเลย
แป๊บหนึ่งนะฮะ
งั้นขออนุญาตลองอีกทีแล้วกันนะฮะ
ชอบสีส้มมากกว่านะหมวกไม่มา ไม่เห็นมีเลย แปลกมากเลย
อื ขออนุญาตลองอีกทีแล้วกันนะฮะ
ยี่สิบสาม October สองศูนย์หนึ่งแปดได้ไหม หรือเขาแจกกันเมื่อปีที่แล้ว โบ๊ะ ไม่ใช่สามสิบเอ็ดวันฮาโลวีน เลอะเทอะอีกแล้ว แล้วก็ปิด Among Us ไป Among Us ปิดไปแล้ว ลุ้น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 จะได้ไหมนะฮะ ของฮาโลวีนเนี่ยที่เขาบอกอันนี้คือว่ามันจะได้ทั้งชุดนะฮะแล้วก็ ตอน free play ครับมันก็จะมีด่านที่เกี่ยวข้องกับฮาโลวีนเข้ามาเดี๋ยวผมไปดูว่าเพราะว่าจริงหรือไม่นะฮะ ลุ้น ถ้าไม่ได้นี่หมาเลยนะ โบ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  ไอ เออไม่มาจริงทำไมใน Android ผมทำไม่ได้เมื่อเช้าผมทำในตัว เอ่ออะไรอะ ใน iPhone ได้นะนี่ Android ผมทำไม่ได้เลยนะทำไมล่ะ กด Leave Game นี่ ผมไปเข้าออนไลน์ ลองก่อนสร้างห้องโบ๊ะ โบ๊ะ หนุ่มน้อยของพ่อ อ้าวหมวกมา ในขอโทษทีในอะไรนะในตัวของ เอ่อ การเข้าเกมปกติครับมาอยู่นะครับเป็นหมวกของทาง เอ่อตัว ฮาโลวีนนะฮะ กังกาวมีสับหัว นะครับเขาปีศาจ devil หน้ากากนี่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  หรือหมวก พี่โจรสลัดนะครับนี่มันน่ากลัวจริงตัวนี้ ร้ายกาจมากอันนี้อันนี้อันนี้ผมมันมีอยู่แล้วบอกว่าผมลืม ไม่น่ามีนะนี่น่าจะเป็นเซตของไอ้นี่หมดเลย เซตของฮาโลวีนเอ๊ะทำไม เออทำไมไอ้นี่ไม่มาล่ะ ทำไมไอ้เจ้า วันใน คริสต์มาสไม่มาเนี่ย ไอ้อันนี้ free play The Shield ใช่ไหมขอดูหน่อย อ๋อนี่ไง โต๊ะมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างที่เขาบอกนะว่าจะเป็นโต๊ะฮาโลวีนนะครับมีของกินของใช้ประดับฮาโลวีนเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ เลยแล้วหมวกต้องอ๋อไม่ใช่นี่หรอ ผมว่าแต่ผมยังทำตัว ไอ้นั่นไม่ได้นะผมขอออกไปทำไอ้ตัวนี้อีกทีดีกว่า วันคริสต์มาสนะฮะลองเราลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นวันเฮ้ยโทษทีโทษที นี่ นี่ตึงตึง คริสต์มาสยี่สิบห้า ครับมีคนโทรมาเต็มเลยกลางคืนคืนนี้ เสร็จทำเวลาผมว่ามันน่าจะได้นะ หยิบเฮ้ยไม่ใช่สองสองศูนย์ เวียนเราเวียนละ วิ่งช้า อะไรแล้วโอ้ยมาอย่างวะ หนึ่งแป๊บนึงนะครับผมว่าเครื่องผมมันช้านะ นี่มันช้าเพราะออมเล็ตหรือว่าช้าเพราะว่า อะไรเนี่ย แหลมดิ นี่เอาไหม นี่ ตึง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  เดี๋ยวเรากลับหาทุกคนอีกทีหนึ่งที่หลังนะฮะ ทำภารกิจเราให้สำเร็จก่อน โถเดะ น่าจะได้มากนะเครื่องมันช้ามากนะทำไมเนี่ย ไปเอาคราวนี้เปิดเร็วเว้ย อ่า ปึ้ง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 มั่นใจว่าน่าจะมาแล้วนะอ้าวช้าเหมือนเดิม กรรมของเวร เวรของกรรม ถึง ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันมาไหม อืม นี่ เอาดิอยากได้หมวกเจสัน เออสุดท้ายผมทำไม่สำเร็จในภารกิจของ เจ้า วันสกวันไม่ใช่วันสงกรานต์บ้าบอ วันคริสต์มาสนะครับก็แต่ไม่เป็นไรเราได้ชุดฮาโลวีนแล้วนะครับเอาทริคนี้ไปใช้กันก่อนแล้วกันนะครับให้ได้ชุดฮาโลวีนกันก่อนวันนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปรอเจอกันคืนนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ